ท้าวเวสสุวรรณที่อื่นอาจจะมีหลายสีหลายภาคหลายปางแต่บ้านสุวรรณบัญชาท้าวเวสสุวรรณที่ท่านพ่อสั่งการอาจารย์หรือให้อาจารย์เรียกคือยักษ์แดงเพื่อให้คนเข้าใจว่าที่นี่คือบ้านสุวรรณบัญชาไม่แม่นหรือมึงไม่ทำข้าก็สวนได้ว่าข้าพูดไปแล้วว่าให้ทำอะไรเองเลือกที่จะไม่ทำเอง
ทำไมท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณถึงเลือกอาจารย์นะเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันมีพันธสัญญาด้วยกันตั้งแต่ชาติที่แล้วภาวะหรือคำมั่นสัญญาในลักษณะของการผูกกันเหมือนคำสาบานของบ้านเรานั่นแหละ อาจารย์จะใช้แค่การสื่อสารกับท่านพ่อและใช้การเปิดไพ่เพื่อย้ำความหมายแค่นั้นการดูดวงที่บ้านนี้ไม่จำเป็นจะต้องบอกวันเดือนปีเกิดเวสาพุสาเวสาพุสาเวสาพุสา
บทสวด
ครับ
เวสสะภุสะสี่คำ
สี่คำวลีสี่คำนี้คือการอัญเชิญท่านพ่อนะอาจารย์จะได้รับรู้เป็น keyword วลีสั้นๆ
ตอนนี้
อืม
ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ยสื่ออะไรกับอาจารย์ไหม
ณตอนนี้เลยท่านพ่อใช้แค่คำว่า
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน อี พี นี้ผมอยู่แถวๆย่านสมุทรปราการตรงนี้นะที่ผมยืนอยู่นี้เรียกว่าบ้านสุวรรณบัญชาและใน อี พี นี้ผมอยากบอกคุณผู้ชมว่าแฟนรายการเราหลายคนที่ส่งข้อมูลมาทาง Facebook Fanpage หรือว่าใน inbox ของเราบอกว่าพี่ผมอยากดูดวงจังเลยต้องไปดูดวงที่ไหนที่ไหนแม่นมั่งผมไม่สามารถตอบได้จริงๆแต่ใน อี พี นี้ผมจะพามาหนึ่งสถานที่ครับที่ผมแล้วก็น้องอูเนี่ยเคยมาดูดวงที่นี่แล้วอยากให้เป็นแนวทางว่าดูจากรายการเราเชื่อได้เลยว่าไม่โดนหลอกสตุ้งสตังแน่นอนแล้วก็เรื่องความแม่นผมไม่กล้าบอกว่าแม่นหรือไม่แม่นคุณผู้ชมลองดูในเทปใน อี พี นี้ครับว่าบ้านสุวรรณบัญชามีดีอย่างไรนะใน อี พี นี้ขอบคุณด้วยนะครับนี่ครับผลิตภัณฑ์น้ำหอมยี่ห้อวันทองกลิ่นนี้เป็นกลิ่นเวลนะครับเกี่ยวกับความมั่งคั่งทุกขวดของเราผ่านกระบวนการขั้นตอนการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับอันนี้ผมกับน้องอูเนี่ยทำกันขึ้นมานะครับเนื่องจากเราเป็นความรู้สึกว่าเราไปถ่ายรายการมาทั่วประเทศเลยแล้วก็ผมเป็นคนเหงื่อเยอะนะพอเหงื่อมันออกมันก็จะมีกลิ่นตัวผมก็เลยปรึกษาว่าเฮ้ยถ้างั้นเราทำน้ำหอมดีกว่าเราจะได้ฉีดด้วยใครที่สนใจเข้าไปที่ ไลน์ แอดได้นะครับพิมพ์แอดนำหน้า ดับเบิลยู เอ เอ็น ที โอ เอ็น จี แอดวันทองนั่นเองตอนนี้นะครับเรามีขวดทดลองนะขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเองซื้อสามขวดนะเอาไปเลยครับห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วก็พิมพ์มาใน ไลน์ แอดนะครับบอกว่าดูมาจากคลิปของอาจารย์ยักษ์แดงแห่งบ้านสุวรรณบัญชาครับ ก่อนจะไปชมคลิปเต็มนะฮะใน อี พี นี้อาจารย์ยักษ์แดง
ครับ
นะมีของมามอบให้กับแฟนรายการที่ได้ไม่ลบหลู่ด้วยเป็นอะไรครับอาจารย์
หลักๆคือจะเป็นองค์อสุรินทราหูหรือพระราหูบ้านสุวรรณบัญชานั่นเอง
อ่
ค ด้านหลังจะเป็นยันอิติปิโสแปดทิศนะช่วยกันในเรื่องของคุณไสยหรือกันเรื่องของผี
ครับ ครับ
อ่ากันสิ่งไม่ดีให้
นี่นะฮะ อ่าอย่างแรกก็คือเป็นเหรียญพระราหูนะครับ
ใช่ อาจารย์แจกเลขมงคลแล้วกันห้าสิบรางวัลต้องการให้คนเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ครับเอาไว้กันของไม่ดี
นี่ครับแจกถึงห้าสิบรางวัลย้ำนะฮะใครดวงตกเนี่ยต้องรีบนะครับแล้วมีอะไรอีกอาจารย์
แล้วก็เป็นผ้ายันท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณมหาเศรษฐีองค์ใหญ่นี่แหละ
โอ
บ้านสุวรรณบัญ้ชาผ้ายันปีใหม่รับทรัพย์ของบ้านสุวรรณบัญชา
ครับ โอ้โหสวยเลยนะครับอุ้ยมีเลข
อืม
run number ด้วยเหรออาจารย์
ใช่อาจารย์ run number ตามผ้ายันเลยก็คือหนึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆเลยแล้วทุกคนก็จะมีโอกาสมีโชคจากผ้ายันด้วย
อ๋ออันนี้แจกทั้งหมด
ห้าสิบรางวัลเช่นกัน
แต่ผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าในการที่จะมารับผ้ายันเนี่ยโอเคควรจะมารับที่นี่
อืม
เนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะเนื่องจากว่าสมมุติว่าถ้าเรามาแล้วเนี่ยอาจารย์จะดูตรงกับ number อะไรให้เอาไปใช้ให้ถูกต้อง
อืม ใช่อาจารย์เพิ่มให้อีกนะสำหรับแฟนรายการ
อะไรอาจารย์ อุ้ย
เดี๋ยวอาจารย์ดูดวงให้ฟรีด้วย
เนี่ยเอางี้กติกานิดหนึ่งแล้วกันนะขอเป็นเลขท้ายของบัตรประชาชนสี่ตัว
อืม
หรือเลขท้ายสี่ตัวหลังของเลขโทรศัพท์อาจารย์ยักษ์แดงบ้านสุวรรณบัญชาจะขึ้นโพสต์ให้
อ่าฮะ
นะว่าใครอยากจะดูดวงอาจารย์ฟรีนะ
ครับ
ลงทะเบียนเอาไว้
อืม
เดี๋ยวอาจารย์จะเลือกเองนะครับว่ากี่คนกี่คน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อาจารย์จะตอบไปให้
ส่งแค่เลขของคุณมา
ครับ
แล้วเดี๋ยวบอกเองว่าเบอร์ที่อยู่ในบัตรประชาชนของเราหรือเบอร์โทรศัพท์ของเรามันดีหรือมันเสียยังไง
ครับ อ่าโอเค
ท้าวเวสสุวรรณที่อื่นอาจจะมีหลายสีหลายภาคหลายปางแต่บ้านสุวรรณบัญชาท้าวเวสสุวรรณที่ท่านพ่อสั่งการอาจารย์หรือให้อาจารย์เรียกคือยักษ์แดงเพื่อให้คนเข้าใจว่าที่นี่คือบ้านสุวรรณบัญชา
ตอนนี้ผมอยู่ในบ้านสุวรรณบัญชานะครับอยู่กับหุ่นคนเป็นของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่กับอาจารย์ยักษ์แดงสวัสดีนะครับอาจารย์
สวัสดีครับนัท
และถ้าใครเคยดูรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ของเราในนั้นก็จะมีหลายช่องไม่ว่าจะเป็นแล้วแต่ดวง
อืม
นะคุยกับตำนานวันนั้นน้องออมนะที่เป็นพิธีกรรายการแล้วแต่ดวงมาสัมภาษณ์อาจารย์
ครับ
ผมก็ได้มีการพูดคุยกับน้องนะถามว่าเฮ้ยน้องเป็นยังไงบ้างน้องบอกว่าพี่แม่นผมถามอย่างนี้อาจารย์เป็นใครอะไรยังไง
อาจารย์คืออาจารย์ผู้ที่มีจิตศรัทธาต่อท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณจนท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณสามารถส่งผ่านข้อความหรือภาวะในลักษณะของการเรียกว่าภาวะจิตเพื่อที่ใช้ในการแนะนำลูกศิษย์ช่วยคนหรือแม้กระทั่งว่าสั่งการว่าอาจารย์ต้องทำอะไร
ครับ อืม
เพราะที่บ้านนี้ชื่อสุวรรณบัญชาสุวรรณบัญชาก็คือท้าวเวสสุวรรณเป็นคนสั่งการ
แล้วจุดเริ่มต้นแหละอาจารย์อยู่ๆไม่รู้อ่ะผมว่าคนในประเทศเรามีเป็นล้านคนทำไมท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณถึงเลือกอาจารย์นะเพราะอะไรครับ
ตอนแรกไม่ทราบแต่ตอนนี้ทราบแล้วเพราะว่ามันมีพันธสัญญาด้วยกันตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ครับ อืม
ท่านเลือกอาจารย์เพราะมีคำว่าภาวะหรือคำมั่นสัญญาในลักษณะของการผูกกันเหมือนคำสาบานของบ้านเรานั่นแหละอ่าเพียงแต่ว่ามันคือการส่งผ่านว่าอาจารย์จะต้องเกิดมาเพื่อรับใช้ท่าน
ครับครับ อืม
ในรูปแบบของการช่วยคน
ครับ
อ่าทีนี้ถามว่าอาจารย์เองเป็นคนเชื่อด้านนี้ไหมต้องตอบตามตรงว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเพราะเราเป็นคนรุ่นใหม่เราเป็นคนที่เรียนสายวิทยาศาสตร์มา
ครับจุดเริ่มต้นของอาจารย์คือตอนแรกเริ่มจากไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลย
พอไม่เชื่อเสร็จปุ๊บแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมันถึงเวลาไหมอาจารย์ซึ่งซึ่งพันธสัญญาของอาจารย์และท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจูนติดกันพอดีทำหน้าที่อะไรอาจารย์
ทำหน้าที่ในลักษณะของการแบ่งปันหรือช่วยเหลือคนแต่ท่านพ่อเนี่ยค่อนข้างแปลกคือท่านพ่อเลี้ยงดูอาจารย์มาในลักษณะของการให้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง
ครับ
เราก็จะเกเรเที่ยวหรือใช้ลักษณะของการใช้ชีวิตตามใจของเราตั้งแต่เด็ก
อืมอืม แล้วก็จริงๆแล้วอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันก็คือไม่ได้บอกให้เขาเรียกว่าอะไรงมงายนะ
ครับ
แต่อยากจะมาบอกกันว่าเฮ้ยใครที่รู้สึกแบบเหมือนกับเป็นกราฟชีวิตนะเพราะว่าผมว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยคนเราแบบโอ้โหเจออะไรเยอะแยะมากมาย
แบบนั้นก็ได้ อืม
รู้เกี่ยวกับเรื่องดวงไว้ก็ใช่ว่าถูกไหมอาจารย์ไม่ได้เสียหายอะไร
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์แนะนำว่าในการที่ดูดวงไปแล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นเราต้องไปต่อบุญอีกไปทำบุญอีกไม่ว่าจะทั้งคนเป็นหรือว่าคนตายซึ่งผมว่ามันก็ไม่มีอะไรเสียหายคือผมอ่ะเขาเรียกอะไรก่อนจะไปที่ไหนเราจะศึกษาก่อนเราก็ไม่ได้คนที่เชื่ออะไรแบบง่ายๆนะหรือว่าในการที่เอามีคนมาดูดวงแล้วจะเอาเงินไปไหนอ่ะเราก็รู้เราก็เห็นมาตลอดว่าอาจารย์เอาไปทำเกี่ยวกับโรงทาน
ใช่ ใช่ อืม อ่า อืม อืม
ไปแจกคนที่ไม่มีเงินสตุ้งสตังค์หรือว่าทำบุญลงศพให้กับคนตายเพราะนั้นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมคือถ้าผมจะพูดไปคนเดียวเนี่ยมันก็จะเหมือนอาการที่ผมโอ้อวดในตัวของอาจารย์ถูกไหมฮะอันนี้ผมมีน้องคนหนึ่งก็คือไอ้อูนี่แหละ
ครับ ครับ อืม
นะฮะอ่ะเชิญน้องอูเชิญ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 นี่
สวัสดีครับนี่
อูสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์นี่
สวัสดีครับอู
คือผมจะบอกคุณผู้ชมว่าน้องอูเนี่ยนะฮะเราก็ส่วนใหญ่จะมาก็มาหาด้วยกันนี่แหละเราก็อาศัยตัวเราเองเนี่ยในการไปลองดูก่อน
ครับผม ทดลอง
อันนี้พูดตรงๆว่ามันก็ต้องรู้ว่าข้อมูลน่ะเราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมีอะไรที่สมทบ
ใช่ครับ
แล้วก็ถูกต้องไม่หลอกลวงเอาใช้คำนี้แล้วกัน
ก็พูดตรงๆอ่ะเจอยังไงพูดอย่างนั้นครับ
อืม จริงวันนี้อาจารย์ที่ผมเอาน้องอูมาคืออาจารย์จำได้ไหมที่วันนั้นผมเข้ามาหาอาจารย์
ครับ ครับจำได้ครับ
แล้วอาจารย์ดูดวงให้ผม
อ่า
นะซึ่งผมพูดตรงว่าตอนนั้นผมก็ยังห้าสิบ ห้าสิบเพราะเรายังไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ครับ อืม
พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บวันนั้นอาจารย์ดูดวงผม
ครับ
อาจารย์บอกว่าเฮ้ยนัทเดี๋ยวจะมีต่างชาติ
อืม
มาหุ้นกับเราซึ่งผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะว่าที่ผมรู้จักคนต่างชาติเป็นศูนย์เลยอาจารย์
อืม
เราก็ฟังด้วยครับเอออห่อหมกตามอาจารย์ไป
ครับ
หลังจากนั้นสองสามวันมีพี่คนหนึ่งโทรมาหา
อืม
เป็นคนต่างชาติ
อืม
เป็นคนสิงคโปร์แล้วมาชวนผมให้โปรโมทแต่ทั้งหมดทั้งมวลจะถามว่าเชื่อเลยไหมยังฮะ
อย่าง
ยังฮะ
อืม
หลังจากนั้นอาจารย์บอกผมว่านัดเบอร์โทรศัพท์ควรเปลี่ยน
ครับ
อืม
คุณผู้ชมฮะจริงๆฮะอาจารย์เขาดูศาสตร์ของเบอร์โทรศัพท์ด้วย
ใช่
ผมเปลี่ยนซึ่งโอเคนะเบอร์เนี่ยไม่ได้สวยหรอก
ไม่สวย
แต่อาจารย์บอกว่าความหมายในเบอร์นั้นดี
ดี อืม
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมไม่ได้โม้ไม่ได้โกหกอะไรทั้งสิ้นงานเข้ามา
เดือนหนึ่งก็สามสี่ตัวเป็นอย่างต่ำ
ใช่
อืม
อันนี้คือเห็นผลผมผมไม่รู้ตอนแรกอะแอนตี้เลยว่าเฮ้ยเบอร์โทรศัพท์มันจะมาเกี่ยวกับชีวิตเราได้ยังไง
อืมใช่
แต่พอฟังอาจารย์อาจารย์บอกว่าอ่ะเอาใกล้ๆตัวยุคสมัยเนี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่ต้องมีโทรศัพท์ก็ได้แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเหมือนปัจจัยที่ห้าแล้วนะเพราะนั้นเลขนี้มันก็จะอยู่กับเราตลอดทุกวัน
อืม
อ่ะจริง
อืม
ถูกไหมอาจารย์แล้วก็หลังจากนั้นไม่ไม่ใช่ผมคนเดียวอูเปลี่ยน
อ่ะ
ครับ
อืม
อูเป็นยังไง
คืออาจารย์ทักมาก่อนว่าเลขท้ายของผมอะบอกเลขท้ายได้เนาะ
อืม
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 หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
ครับ
ซึ่งเป็นเลขที่จะบอกว่าชิบหายมาก
อืม
อืม
แล้วเป็นอย่างที่อาจารย์เคยพูดพูดกับผมว่าถ้าเบอร์เหล่านี้
ครับ
คนใช้มาสิบปีขึ้นไป
อืม
จะเก่งมาก
อืม
แล้วผมอะใช้ตั้งแต่มหาลัย
อืม
ซึ่งเกือบยี่สิบปีละ
อืม
อืม
ผมรู้สึกนะ
อืม
ผมเหมือนอดทนอะไรมานานมากๆอะแล้วเจออะไรมาไม่รู้ทั้งชีวิตอะ
อืมอืม อืม
อืม
ก็อึดอัด
อืม
แล้วก็เป็นเป็นอย่างที่อาจารย์พูดทุกอย่างคือเป็นคนที่แบบเฮ้ยเหมือนอมทุกข์ว่ะ
อืมอืม
เปลี่ยนตามอาจารย์รู้สึกได้เลยว่าอันนี้เดือนเดือนกว่าละ
อืม
เวลาผมคุยกับใครผมรู้สึกว่ามันคุยง่ายขึ้น
อืม
เพราะอาจารย์จะดูแบบว่าตามตำแหน่งหน้าที่ของผมเป็นเกี่ยวกับเจรจา
อืม อืม
สร้างสรรค์อะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็ตรงกับผมมาก
อืม อืม
อืม
ผมได้งานที่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้
อืม
วันนั้นผมพาเพื่อนคนหนึ่งมา
ครับ
อาจารย์ก็ดูดวงตามเลขโทรศัพท์ตามชื่อนามสกุลอะไรของเขาไป
อืม
แล้วมีคำหนึ่งที่อยู่ดีอาจารย์ทักขึ้นมาบอกว่าท่านพ่อบอกว่ามึงเกือบเกิดอุบัติเหตุแล้วใช่ไหม
อืม
อืม
เกือบตายแล้วใช่ไหม
อืม
เพื่อนผมนิ่งขนลุกอะจริงๆอาจารย์เห็นน้ำและเห็นทางโค้ง
อ่า
มันปฏิเสธ
อืม
เพราะกลัว ไม่อยากยอมรับอะว่าง่ายเสร็จปุ๊บวันนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไร
อืมอืม อืม
ก็นั่งรถไปกลับไปกับมันอยู่ๆกลางสี่แยกเขาก็พูดขึ้นมาว่าอาจารย์แม่นว่ะผมก็บอกว่าแม่นยังไงวะก็บอกว่าไม่ไม่ไม่จริงไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่เหรอจริงว่ะวันนั้นกูกลับจากราชบุรีประมาณตีสี่ขับรถมาคนเดียวเกือบหลับในสะดุ้งอีกทีคืออยู่ตรงทางโค้ง
อืม อืม
หน้าแม่น้ำ
อุ้ย
ซึ่ง มันเป็นคนที่ไม่อยากบอกเรื่องนี้กับใครเพราะว่ากลัวครอบครัวเป็นห่วงแต่ด้วยความไว้ใจก็บอกเราอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอ่ะโอเคนี่คือเรื่องราวบางส่วนนะ
ประมาณนี้
อืมอืม
นะอู้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นะครับคือผมอ่ะมีความรู้สึกว่าในยุคสมัยนี้หลายคนจะพอเราทำรายการด้านนี้อาจารย์คนก็จะเข้ามาถามว่าพี่นัทที่ไหนดีมั่งที่ไหนดีมั่งต้องยอมรับโดยตรง
ครับ อืม อืม
ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีคนที่แบบดูดวงเยอะ
เยอะ
แล้วก็มีคนที่หลอกเยอะ
อืม
หลอกในที่นี้หมายความว่าเราเคยไปเจอเองนะครับมาเทปเราไม่ออกอากาศคือไปถึงเสร็จปุ๊บขอเงินเรียกเก็บเงินนู่นนั่นบางคนเสียเป็นพันเป็นหมื่นเลยนะเราก็อ่ะมาถ่ายอาจารย์นี่แหละ
อืม อืม
อยากให้คนได้ดูเป็นแนวทาง
ครับ
นะครับว่าเอ้ยถ้าใครรู้สึกแบบไม่สบายใจก็ลองเข้ามาหาอาจารย์ก็ได้
อืม
วันนี้ครับผมจะมาทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักเกี่ยวกับตัวของอาจารย์ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ตอนต้นรายการก็บอกว่าหุ่นคนเป็น
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณอาจารย์บอกว่าอาจารย์สามารถสื่อสารกับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณได้
ครับ อืม
เป็นยังไงครับ
อาจารย์มีพลังนี้เพิ่งจะมีได้เร็วๆนี้เอง
อาจารย์สื่อท่านพ่อได้ก่อนอันนี้สื่อไม่ได้
อ่าใช่
แล้วก็เริ่มมาสื่อได้
ใช่
ในการสื่อได้ก็คือให้อาจารย์มาช่วยคนผมถามด้วยความไม่รู้เพื่ออะไรอะครับ
ครับ เพื่อสร้างบารมีให้ท่านต้องยอมรับอย่างนี้นะคือเทพแต่ละพระองค์เนี่ยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านต้องการสร้างบารมีคือให้คนมากราบไหว้บูชาและช่วยมวลมนุษย์ให้พ้นในเรื่องของวิบาก
ครับ ครับ อืม ในการช่วยมนุษย์เนี่ยอาจารย์มีเคสไหนที่อาจารย์รู้สึกแบบเฮ้ยเราช่วยได้หรือว่าท่านพ่อช่วยได้
มีหลักๆเลยที่นี่มีคนจะฆ่าตัวตายเข้ามาเนี่ย
ครับ
ไม่ต่ำกว่าเก้าคนแล้วแล้วกลายเป็นว่าได้รับคำแนะนำของอาจารย์หรือแรงใจทำให้เขาสามารถเลิกคิดฆ่าตัวตายได้
ผมถามเจาะลึกหน่อยได้ไหม
ได้
เขาจะฆ่าตัวตายด้วยเรื่องอะไรอาจารย์
อย่างเคสที่เป็นใช้คำว่าตอนนี้เป็นลูกศิษย์ของบ้านเลยเป็นน้องตัวอย่างเลย
ครับ อืม
เข้ามาเพราะโดนแฟนทิ้งไล่ออกจากห้องไม่มีเงินติดตัวกลายเป็นว่ามาเนี่ยมาพร้อมน้ำตาแล้วมาขอให้ช่วยเพราะไม่รู้จะต้องถามใคร
ครับ หมดหนทาง
หมดหนทางก็ว่าได้อ่าแล้วกลายเป็นว่าเคสนี้แนะนำเขาจนเขาทุกวันนี้ดีขึ้นมีรายได้เป็นของตัวเองสามารถมีเงินเก็บได้
อืมอืม ไม่คิดฆ่าตัวตายแล้ว
ไม่คิดฆ่าตัวตายในหัวสมองแล้วเพราะเขามีเครื่องยึดเหนี่ยวหรือมีสิ่งที่เขาศรัทธาก็คือท่านพ่อของอาจารย์นั่นเองท้าวเวสสุวรรณ
อืม อืม น้องคนนั้นที่ฆ่าตัวตายมาหาอาจารย์
อืม อืม
อาจารย์สื่ออะไรกับท่านพ่อไหมตอนนั้น
มีการสื่อสารแล้วก็ท่านพ่อแนะนำว่าหนึ่งชีวิตของมึงมีค่าเพราะผู้ชายคนเดียวใช่ไหมแล้วแม่มึงอยู่ไหนเขาก็เลยยอมรับตรงนี้ขึ้นมาเหมือนกับเป็น first impression หรือสิ่งที่สะกิดใจเขาให้เขารู้สึกมีสติขึ้นมาละอาจารย์เลยยกตัวอย่างท่านพ่อบอกว่าแล้วสิ่งที่รักที่มากกว่าคนคนนี้มีไหมหรือในโลกใบนี้มีแค่คนคนนี้คนเดียวหรอที่คุณรักขึ้นมา
อ่า อ่าอ่า
เตือนสติเขาให้เขารับฟังอาจารย์มากขึ้นแล้วก็สอนละทีนี้เป็นการสอนว่าแนวทางมันไม่ใช่แค่การดูดวงแล้วนะมันคือการแนะนำการใช้ชีวิต
อ่า อ่า ครับ อ่า
ว่าจะทำยังไงให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น
อ่า ครับ
จะต้องไหว้เทพแบบไหนต้องสวดมนต์พื้นฐานอะไรที่เหมาะสมกับดวงเรา
อืม
เพื่อเป็นการฟื้นฟูดวงตัวเอง
อืม
คนพื้นฐานเวลาดวงไม่ดีเกิดจากรอบของเจ้ากรรมนายเวรที่เล่นงานเรา
ครับ อืม
มาเป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรเขามีบารมีหรือมีฤทธิ์ของเขา
อืม
มาเป็นช่วงเวลาที่เขาเล่นงานเราได้โดยสมบูรณ์
ทีนี้ผมถามด้วยความไม่รู้หรือว่าหลายคนอยากจะรู้เหมือนกัน
อืม
อาจารย์ท่านอาจารย์บอกว่าอาจารย์สื่อสารกับท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณได้เนี่ย
อืม
ณตอนนี้ท่านพ่ออยู่ไหนอะ
ท่านไม่ได้มีอัตลักษณ์โดยสมบูรณ์ไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นเห็นแบบที่เราเห็น
อ่า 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 อ่า
ท่านพ่อคือกระแสพลังงานในความเชื่อของอาจารย์อาจารย์ไม่ได้อินกับคนรุ่นเก่า
อืม
ในการเชื่อว่าท่านจะต้องมาลงทรงหรือประทับทรงหรืออยู่กับเราไม่ใช่เพราะท้าวเวสสุวรรณท่านอยู่สูงมากท่านเป็นท้าวจตุโลกบาลท่านอยู่
อืม อืมอืม
ชั้นมหาราชิกาก็คืออยู่สวรรค์นั่นแหละทีนี้ท้าวเวสสุวรรณคือเจ้าแห่งทิศเหนือและเป็นหัวหน้าของจตุโลกบาลทั้งสี่ซะด้วยไม่มีทางที่เทพจะลงมาโลกมนุษย์โดยไม่จำเป็นหรือต่อให้ลงมาได้ท่านก็ไม่ได้จำเป็นต้องลงมา
ครับ อ่า อ่า
ท่านใช้การส่งพลังงานหรือใช้คำว่าบารมีนั่นแหละก็คือดินน้ำลมไฟน้ำมะพะทะบ้านเราอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการรับพลังงานแบบหนึ่ง
ครับ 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 อืมตอนเนี้ย
อืม
ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อืม
สื่ออะไรกับอาจารย์ไหม
ณตอนนี้เลยท่านพ่อใช้แค่คำว่าดีแล้วแค่นั้นเองอาจารย์จะได้รับรู้เป็น keyword บอกแล้วเป็นวลีสั้นๆอืม
ผมผมว่าหลายคนอยากจะรู้ไอ้คำว่าขึ้นมาในหัวอาจารย์เนี่ยเห็นเป็นรูปร่างยังไงครับ
มันเป็นในเรื่องของตัวหนังสือบางทีดูดวงให้ลูกศิษย์อาจารย์เห็นผีคำว่าผออีผีเข้ามาในหัวเลยเป็นภาพด้วยสลับไปสลับมามันไม่ใช่การสนทนานะมันเป็น
อ่าอ่า
one way ในการสื่อสาร
ทางเดียว
ใช่อาจารย์จะใช้แค่การสื่อสารกับท่านพ่อและใช้การเปิดไพ่เพื่อย้ำความหมายแค่นั้นการดูดวงที่บ้านนี้ไม่จำเป็นจะต้องบอกวันเดือนปีเกิดแม้กระทั่งท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณมหาเศรษฐีพระองค์นี้ที่อาจารย์สร้างเป็นประธานของบ้าน
ครับ ครับ
อาจารย์ก็เห็นจากที่ท่านให้นิมิตแต่ไม่ได้เห็นทั้งองค์แบบนี้เห็นเป็นด้านหลังก่อนว่ามีสี่พระกร
อืม อือหือ
องค์นี้คือองค์ประธานที่ท่านพ่อนิมิตให้สร้างแล้วตั้งชื่อให้ท่านด้วยว่าท้าวเวสสุวรรณมหาเศรษฐีโดยพื้นฐานท้าวเวสสุวรรณถือกระบองลง
ครับอ๋อใช่
องค์นี้ตั้งกระบองขึ้น
เออ
เพื่อเป็นการทำให้คนที่คิดไม่ดีกับลูกศิษย์ท่านเกิดความยำเกรง
นี่คือที่มาขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่องค์นี้
ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็ได้รู้เบื้องต้นกับของอาจารย์ว่าอาจารย์สื่อสารกับท่านพ่อยังไงบ้างเห็นเป็นนิมิตเห็นเป็นรูปแบบยังไงบ้างบทสวด
ใช่ ครับ
เวสสะภุสะสี่คำ
สี่คำวลีสี่คำนี้คือการอัญเชิญท่านพ่อนะ
อ๋อ
มันคือสี่คำที่ใช้ในการ spark พลังงานถ้าอาจารย์ท่องอาจารย์ก็ท่องประโยคนี้เลยนะเวสาพุสาเวสาพุสาเวสาพุสาท่องจนนิมิตขึ้นมาว่าฟุ๊บเป็นท่านพ่ออยู่หน้าอาจารย์คือหลับตาปุ๊บต้องเป็นหน้าท่านพ่ออันนี้คือท่านมาโดยสมบูรณ์
ครับ ถ้างั้นผมขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมเอาณตอนนี้เลยอาจารย์
อืม
อย่างน้องตากล้องผมเนี่ยอาจารย์
อืม ถามว่าน้องคนนี้อ่ะถ้าถามอาจารย์เลยเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่ามันดื้อมันจำเป็นจะต้องมีคนชี้นำหรือใช้คำว่าลูกพี่ถ้ามีลูกพี่ดีดี
อืมอืม
ลูกพี่เกเรสวยเด็กคนนี้มีข้อแก่ครับ
อ๋อเหรอ
เขาเป็นสายที่สี่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียของการมีข้อแก่แล้วถือไม่ได้ท่านก็จะลงโทษหนักหน่อยสิ่งที่เขาจำเป็นต้องทำในส่วนของเอื้อคือกินเหล้าต้องห้ามขาดสติอ่าสวดมนต์ให้ได้บ้างแล้วต้องกตัญญูต่อแม่ด้วยเพราะเห็นเรื่องแม่เข้ามาอีกแล้วเขาจำเป็นจะต้องทำในลักษณะกตัญญูกตเวทิตาต่อบุพการีแล้วดวงจะดี
อ๋อ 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 อืม แล้วอย่างนี้อ่ะอาชีพเนี่ยอาจารย์สื่อสารกันได้เพราะว่าไอ้นี่ควรจะทำอาชีพอะไร
อะไรก็ได้ที่เขาชอบขอให้มันชอบมันทำได้ทุกอย่างเพราะมันมีความเก่งในตัวมันอยู่แล้วถามว่าถ้ามองในมุมคนทั่วไปเกเรไหมเกเร
อ่า อ่า ครับ ครับ
แต่อาจารย์ไม่ได้มองแบบนั้นมันเป็นนิสัยหรือสิ่งที่เป็นจริตของเขา
อ่า อันนี้ในระหว่างที่ผมถามอาจารย์อาจารย์สื่อสารยังไงกับท่านพ่อ
หนึ่งอาจารย์มันจะมีบางช่วงที่อาจารย์หลับตาเวลาหลับตาคือปล่อยให้พ่อพูดบ้างมันคือการแฝง
อุ้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นอาจารย์ที่ผมได้ข้อมูลมานะครับที่มีคนมาบอกต่อๆกันนี่คือ
อืม
มาบ้านสุวรรณบัญชามหาอาจารย์ยักษ์แดงแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรนะอาจารย์เขาบอกว่าเขามีเงินไปซื้อเขาเขาได้รถกระบะคันหนึ่งประมาณแปดแสน
อืม
มันเกิดจากอะไรอาจารย์
ล่าสุดเขาเข้ามาขอคำแนะนำอาจารย์แล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินใช้หนี้เขาไม่อยากโดนยึดบ้านสิ่งที่ท่านพ่อพูดกับเขาไปก็คือว่าครูจะให้มึงแต่มีข้อแม้มึงต้องทำเท่านี้หรือว่าใช้การเล่นเท่านี้พอ
หมายความซื้อหวยอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
อ่าใช้คำนั้นก็ได้
อ่าอ่า
ท่านพ่อบอกว่าคนมันจะถูกซื้อแค่สองร้อยมันก็ต้องถูกอธิบายสั้นๆคือถ้าคนจะถูกซื้อเลขตัวเดียวมันก็ต้องถูก
อ่า
ผลสุดท้ายเขาเชื่อตามที่อาจารย์สอนแนะนำจากท่านพ่อเขาไปซื้อบัตรที่เป็นบัตรลุ้นรางวัลรถกระบะถูกเลขสี่ตัวตรงศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดบัตรนั้นราคาสองร้อยพอดีแล้วได้รางวัลรถกระบะราคา เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท
ได้มาซะงั้น
ใช่
แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ที่ผมสงสัยอาจารย์บางคนมาแบบธุรกิจโอ้โหไม่ดีเลยอ่ะจะเจ๊งแหละไม่เจ๊งแหละแล้วพอมาหาอาจารย์ชีวิตกลับดีขึ้น
อืม ครับ เพราะเราแนะนำเขาด้วยนะเราไม่ได้แค่ดูดวงครับเราสอนการทำให้ดวงดีครับ
อ่า อันนี้ไม่ได้สอนให้งมงายนะ
ไม่ได้สอนให้งมงายเพราะอาจารย์ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อน
อ่า
การรักษามาตรฐานของดวงให้ดวงไม่ตกหรือการเป็นคนดวงดีตลอดเวลาทำได้
แล้วก็ในการที่มาก็อันนี้เรียนตามตรงว่าก็มีค่าครู
ถูกต้อง
ผมผมอยากรู้อย่างนี้อาจารย์ทำไมไม่ฟรีเลยอาจารย์เพราะอะไร
ครับ ต้องบอกนัดอย่างนี้ครับการมีค่าครูเพราะพื้นฐานการรับค่าครูเป็นการแต่งตั้งให้ตัวอาจารย์เนี่ยเข้าไปยุ่งกับเจ้ากรรมนายเวรของเรา
อื
มันคือการยอมรับและมอบอำนาจหน้าที่ให้อาจารย์ไปต่อรองเจ้ากรรมนายเวรเพราะทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรอย่างแน่นอนไม่ได้มีการแต่งตั้งหรือเข้าไปยุ่งเพราะความอยากยุ่งไม่ได้
ม ครับ ครับอืม
เขาถึงบอกว่าขอโทษนะใช้คำว่าเสือกแล้วกันอย่าไปเสือกกรรมคนอื่นอาจารย์อยู่ข้างนอกเนี่ยอาจารย์ไม่เคยพูดเรื่องดวงใครถ้าไม่รู้จักมันทำไม่ได้เขาเรียกตะแบงการตะแบงผิดครูทำให้มนต์หรือพลังของอาจารย์เสื่อมดังนั้นเนี่ยการจะอยู่ดีๆไปทักคนไม่ใช่สิ่งที่ควรทำของคนที่มีหน้าที่แบบอาจารย์พื้นฐานแล้วค่าครูของบ้านอาจารย์อาจารย์จะไปใช้ในการทำบุญที่เป็นสาธารณประโยชน์นั่นเอง
อ่า อืม
หลักๆของบ้านนี้เราจะมีการทำทานครับแจกทานด้วยการแจกข้าว
ครับ ครับ
แล้วก็เราจะมีการซื้อโลงศพในทุกๆเดือน
โอ้ยอนุโมทนาสาธุครับ
ขั้นต่ำคือห้าโลงอ่า
ครับ
การทำบุญต้องทำบุญกับทั้งคนเป็นและคนตายด้วยส่วนที่เหลือก็เป็นค่าใช้จ่ายดูแลสำนักค่าซื้อของไหว้นั่นเอง
ครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตามที่บอกไปก็คือค่าครูมีไว้ทำอะไรแล้วหลังจากนั้นอาจารย์เอาไปต่อยอดในด้านไหนบ้างทีนี้อย่างที่บอกไปก็คืออาจารย์มีหลายศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นดูดวงก็ดี
ใช่ อ่า ครับ
นะครับแล้วก็สามารถสื่อกับท่านพ่อได้ตามที่อาจารย์บอก
ครับ ครับ
แล้วก็การลงนะหน้าทอง
ใช่แล้ว ถ้าจะบอกว่าท่านพ่อสอนเนี่ยน่าจะต้องเป็นคำพูดนั้นแล้วล่ะคือท่านพ่อเป็นคนประสิทธิ์ประสาทเองไม่ได้หมายถึงว่าท่านมาสอนวิธีลงให้อาจารย์นะอาจารย์ก็มีครูที่เมื่อกี้บอกไปอาจารย์มีครูที่เป็นทำหน้าที่เหมือนอาจารย์เหมือนกันที่นับถือเหมือนกัน
อืมอืม
ท่านแนะนำมาให้ทำแบบนี้แต่คาถาที่ได้พื้นฐานท่านพ่อดลใจให้อาจารย์เห็นสมมุติคาถาที่ใช้ทุกวันนี้เกี่ยวกับความร่ำรวยหรือเกี่ยวกับการเรียกเงิน
ครับ ครับ
ท่านจะให้ keyword มาอีกแล้วไปเปิดแล้วไปจ้าเอกับพระคาถานี้แล้วก็มาใช้แล้วก็ท่องแล้วกลายว่าท่องแป๊บเดียวจำได้
อ๋อ ในการเห็นผลอาจารย์ผมถามงี้เลยกันผมว่าทุกคนอยากรู้ในการมาลงหน้าหน้าทองที่บ้านที่บ้านสุวรรณบัญชาเนี่ยอาจารย์
อืม ครับ ครับ
สมมุติลงวันนี้เราจะเห็นผลเมื่อไหร่อ่ะ
วันนี้ก็มีครับ
อุ้ย
ลงปุ๊บถูกหวยเดี๋ยวนั้นก็มีครับถ้าพูดอย่างนี้อาจจะพูดเกินจริงแต่มีจริงๆอาจารย์ไม่ได้โกหก
แล้วมีที่ไม่ได้ผลไหม
มีต้องยอมรับแบบนี้ด้วยเพราะ
สาเหตุเพราะอะไรอาจารย์
หนึ่งศรัทธาไม่จริงแรงครูไม่ถึง
อ๋อ
บอกแล้วการลงนะที่นี่ต้องยอมรับตัวอาจารย์และท่านพ่อก่อนถ้าไหว้แกล้งไหว้ไหว้พระต้องไหว้โดนบังคับจิตใจแล้วในใจไม่ได้ศรัทธาการลงนะก็เหมือนการเอาแผ่นทองมาปิดหน้าเฉยเสียเงินฟรีบอกเลยใช่อาจารย์ต้องบอกแบบนี้ให้พูดตรงไปตรงมาบางคนอยากลงแทบตายไม่ลงว่ะกูเห็นมึงไม่ใช่เชื่อกูแล้วมันคิดอย่างนั้นจริงๆอาจารย์ไม่ลงให้หลายคนเข้ามาก็ไม่ลง
แค่นั้นเอง อุ้ยอย่างนี้เลยอาจารย์ อ่ะลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูดวงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการลงณหน้าทอง
ครับ
นะต่างๆนานามากมายขึ้นอยู่ที่คุณผู้ชมนะฮะต้องใช้ดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปในวันนี้อ่ะถ้างั้นผมฝากน้องผมไว้คนหนึ่งนะอาจารย์เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นอยู่ในกล้องแพนมาหน่อยนะนี่ไอ้เอื้อเนี่ยมันไปที่นี่อาจารย์ผมขออยากขอเล่านิดนึงมันไปที่จังหวัดอ่างทอง
ได้ อืม
นะฮะแล้วก็จู่ๆมันเหมือนก็จะเหมือนจะผีเข้าอ่ะ
ในในในส่วนตัวก็แค่ไม่ชอบครับไม่ชอบในสถานสถานที่ตรงนั้นแต่ว่าก็ก็ไม่ได้มีอะไร
อ่าอ่าอ่า อ่า
ไม่ใช่ผีเข้าหรอกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเขากำลังปกป้องเขามากกว่า
อ๋อเหรอ
มันคือการต่อสู้กัน
ก็ยังไงผมฝากอาจารย์ด้วยแล้วกันนะในการลงหน้าทองให้น้องเอื้อนะครับแล้วก็บอกคุณผู้ชมนะครับว่าใครจะมาที่บ้านสุวรรณบัญชาสามารถมาได้ยังไงอาจารย์
ได้ได้ยินดี ยินดีจ้ะ อืม เอ่ออาจารย์มี Google Map อยู่ในเพจเลย
โอเค
หรือถ้าไม่มั่นใจถามแอดมิน
นะใครที่อยากจะมาหาอาจารย์ยักษ์แดง
ครับ
ก็สามารถมาได้เลยที่บ้านสุวรรณบัญชา
อ่าฮะ
นะอย่างที่เราบอกไปตอนต้นก็คือหุ่นคนเป็น
ครับ
นะฮะองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ
จ้ะ
นะองค์ยักษ์นั่งองค์นี้นะอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับผมจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพที่จะให้อาจารย์เนี่ยทำพิธีในการลงหน้าหน้าทองให้กับน้องเอื้อนะฮะแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด
ได้
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่วันนี้ผมนัทผีนะครับต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนล่ำลากันด้วยการลงหน้าหน้าทองของอาจารย์ยักษ์แดงแห่งว่านสุวรรณบัญชาครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะก่อนที่จะไปชมภาพนะฮะในการลงหน้าหน้าทองแห่งบ้านสุวรรณบัญชา วันนี้ผมมีนี่ครับผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมาเองเลยนะเนี่ยน้ำหอมยี่ห้อวันทอง ผ่านกระบวนการขั้นตอนการพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อย กลิ่นนี้นะครับกลิ่นเวลช่วยในเรื่องของเงินทอง ก็มีอีกสองกลิ่นด้วยกันวิเกอร์มหาอำนาจเกี่ยวกับอำนาจบารมี แล้วก็มันตราเกี่ยวกับเสน่ห์อ่ะเดี๋ยวจะให้ชมพู่
ค่ะ
ลองฉีดดูอ่ะลองดู
เรียกว่าฉีดแล้วเงินเข้าเลยไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องถูกเป็นความเชื่อนะ
ต้องฉีดตรงไหนดีคะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงข้อมือนี่
อ่าต้องเป็นตรงข้อมือใช่ไหมเรียกได้ว่าถ้าฉีดตรงนี้เนี่ยกลิ่นจะอยู่ติดตัวนานขึ้นเป็นพิเศษเลยใช่ไหม
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ ถูกต้องถูกต้อง
แล้วเราต้องทำแบบนี้ด้วยไหมคะ
ถูกต้องเอ้ยนี่ใช้เป็นนี่อ่าฝากไปด้วยนะครับกับน้ำหอมวันทองนะครับถ้าสนใจนะครับ
อ่าเราก็เลย
add มาที่ ไลน์ แอด แอท ดับเบิลยู เอ เอ็น ที โอ เอ็น จี แอทวันทองนั่นเองครับนี่นะฮะเรามีขวดทดลองนะครับขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทถ้าซื้อสามขวดเอาไปเลยครับห้าร้อยห้าสิบบาทสิทธิ์ในการรับโปรโมชั่นนี้พิมพ์มาใน ไลน์ แอดนะครับ แอท ดับเบิลยู เอ เอ็น ที โอ เอ็น จี แล้วก็พิมพ์มาบอกว่าดูมาจากคลิปของอาจารย์ยักษ์แดงนะครับฝากไว้ด้วยกับน้ำหอมยี่ห้อ วันทองครับ ตอนนี้พิธีลงหน้าหน้าทองแห่งบ้านสุวรรณบัญชากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมภาพบรรยากาศในวันนี้นะครับในการลงหน้าหน้าทองว่าเป็นอย่างไรบ้างทิ้งท้ายไว้ที่บ้านสุวรรณบัญชาแห่งนี้นะครับ
เอสาอุสาเอสาอุสาเอสาอุสาเวสาพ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 ุสานะลือโมรัน พุทธสนันทั่วโลกาทาชื่นชมนิยมมหา ชิตา พุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวย ให้พุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวยให้โอมรวยมหารรวยมหารรวยมหารรวยมหาสิทธิติการิยคตาคโตสาธุจ้าลูกหัวลูกตัวสาธุ สาธุจ้า